ทับทิม อัญรินทร์ เคลียร์ชัด ดราม่าจบด็อกเตอร์ แต่ไม่เคยไปเรียน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับทับทิม อัญรินทร์ ที่นอกจากจะแสดงฝีมือปังแล้ว ในเรื่องของการเรียน สาวทับทิมก็เพิ่งคว้าปริญญาเอกมาให้ครอบครัวได้ภูมิใจ แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเมื่อถูกตั้งคำถามว่าทำไมจบด็อกเตอร์ทั้งที่ไม่เคยไปเรียน ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลียร์ดราม่าในรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่อย่างหนูแหม่มสุริวิภา โดยทับทิมก็ระบุว่าเราจบปริญญาเอกด้านการจัดการ ซึ่งก่อนหน้าเราก็เลือกมหาวิทยาลัยเยอะมาก แต่ตัดสินใจเป็นฟิลิปปินส์เพราะเราอยากไปเป็นภาษา และก่อนหน้านั้นก็ได้ไปคว้ารางวัล และคนที่นั่นก็ต้อนรับเราดีมากๆ ก็เลยอยากที่จะไปเรียนรู้วัฒนธรรมของที่นั่น รวมไปถึงค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่งในการเรียน ซึ่งตั้งแต่ไปเรียนก็ไม่ได้ไปแตะมหาวิทยาลัยเลยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด ไปอีกทีก็คือรับปริญญา เมื่อถูกถามว่าเกิดดราม่าว่าทำไมไม่ไปเรียน แล้วได้รับปริญญาสาวทับทิมก็ตอบว่า หนูเห็นเหมือนกันที่แท็กมา ซึ่งก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้มาเห็นกับเรา ในตอนที่เราเรียนเพราะว่าส่วนใหญ่เรียนออนไลน์ เราก็เรียนที่บ้านเรียนที่กองละคร แต่ถ้าถามพี่ที่กองละครพี่ทีมงานอาจจะพอเห็นบ้าง เพราะว่าเราก็ไป present งานแล้วก็จะบอกพี่ทีมงานว่าขอสัก 2-3 ชั่วโมงนะ จัดให้หน่อย ไปถ่ายคนอื่นก่อนเลยให้เรา present งานก่อน ซึ่งเราก็ present งานอยู่บนรถ ตัวอย่างเมืองไทยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปมหาลัยตลอดนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเรียนแล้วก็ส่งงาน สาวทับทิมก็บอกว่าเกือบเรียนไม่จบตามระยะเวลาที่เขากำหนด เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่โควิดดีขึ้น คิวงานทุกอย่างมันก็อัดรวมกัน ซึ่งเป็นช่วงที่เราต้องทำดุษฎีนิพนธ์ต้องเริ่มทำเล่มแล้ว เราก็รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเยอะ ไม่น่าจะไหวมาพร้อมกันทีเดียวแบบนี้ เลยตั้งใจจะขอหยุดก่อนแล้วค่อยกลับไปเรียนอีกครั้ง ปรากฏว่าไปคุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็น่ารักมากบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอาจารย์ก็บอกลงทะเบียนไปให้เรียบร้อย ไม่เป็นไรอาจารย์เชื่อว่าหนูทำได้ ซึ่งถ้าเชื่อมั่นในศักยภาพของเรา ก็ต้องโชว์ มีโอกาสได้จบพร้อมเพื่อนในรุ่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากทางไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ